ตำรวจในกรุงฮานอยของเวียดนามเริ่มบังคับใช้มาตรการลงโทษในความผิดที่เกี่ยวข้องกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมโดยอาศัยระบบกล้องวงจรปิดที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อเป็นการยกระดับการจัดการเมืองให้เข้มงวดขึ้นและช่วยลดการพึ่งพาการลงพื้นที่ตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นับตั้งแต่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ภาพเหตุการณ์ละเมิดกฎหมายที่บันทึกได้จากกล้อง AI ก็จะถูกส่งต่อแบบเรียลไทม์จากศูนย์ข้อมูลสั่งการตำรวจฮานอยไปยังตำรวจในระดับท้องถิ่นเพื่อตรวจสอบแล้วก็นำตัวผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป พันตำรวจโทเหงียนทันลำหัวหน้าแผนกตำรวจบริหารด้านระเบียบสังคมบอกว่าวิธีการนี้จะช่วยเสริมสร้างความโปร่งใสและสร้างความเกรงขามเกรงกลัวกฎหมายอีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาที่เกิดซ้ำซากจากผู้กระทำผิดที่มักจะกลับมาฝ่าฝืนกฎใหม่ทันทีที่ผู้บังคับใช้กฎหมายเดินทางออกจากพื้นที่ไปแล้ว ตำรวจในกรุงฮานอยเริ่มเปิดใช้งานระบบกล้อง AI เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วโดยเริ่มติดตั้งกล้องจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ตัวครอบคลุมถนน ยี่สิบห้า สายทางแยกสำคัญสำคัญ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แห่งทั่วเมืองโดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าระบบนี้ยังมาช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดและทำให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจรได้ดีขึ้น นอกจากนี้ตำรวจยังขยายขอบเขตของการใช้กล้อง AI ไปยังงานด้านความเป็นระเบียบของเมืองและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมด้วย โดยมีโครงสร้างทางกฎหมายรองรับการออกใบสั่งย้อนหลังจากภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิด ระบบนี้สามารถบันทึกการละเมิดกฎได้หลายประเภทรวมถึงการลุกล้ำทางเท้าและถนนหาบเร่แผงลอยผิดกฎหมายป้ายโฆษณาและการสาดที่ติดโดยไม่ได้รับอนุญาตการหยุดรถและการจอดรถที่ไม่ถูกต้องการทิ้งขยะและการปล่อยน้ำเสียที่ไม่ถูกที่ในช่วงสองวันแรกของการบังคับใช้มาตรการใหม่ตำรวจในกรุงฮานอยได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดไปแล้ว สี่สิบแปด คดี จ่ายค่าปรับรวมกันกว่า ห้าสิบแปด ล้านดองหรือ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทในจำนวนนี้ ห้า คดีถูกตรวจพบโดยกล้อง AI ได้ค่าปรับมา สิบสองจุดห้า ล้านดองหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว